แม่ ครับสวัสดีครับ
ตัวเหลืองตัวเขียว
อันนั้นแม่อ่ามาซื้อในกระโพดกับมาซื้อเครื่องหยอด อยู่ร้านสบายดีช็อปนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับอันนั้นแม่อ่า แม่ซื้ออย่างนะครับ
แม่ชื่อสมหมาย
ส่วนแม่สมหมายนามสกุลหยังเนาะแม่
นามสกุลวงศาเคน
ศูนย์วงศาเคน
ลอง
ครับอยู่บ้านไหนแม่
บ้านเกษตรสมบูรณ์
บ้านเกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะอันนี้แม่ได้ฮู้จัก
อยู่ล่ะ
ร้านสบายดีช็อปแนวใด
โอ้โอ้ย มาโดนละได้สบายดีสอบนี่มาเรื่อยอยู่แต่ว่าบ่ได้อัน
อ๋อ
จักแต่เพิ่นอยู่ใน
เออซื้อ
อ๋อแต่อยู่ข้างในเหมือนน้องพอเนาะ
แม่น
ครับบ้านนี้ก็เลยเอ่อ
เวลาเวลาพอสิ
ตั้งแต่ผมนั่นเอาในกระโพดมาขายใหม่ๆแม่นบ่แม่
พอเอาเม็ดข้าวโพดใส่แล้ว
ค่ะ
บ่แม่นห่วยห้าหกปีแล้วมั้งเนาะ
ให้พอหมุนก่อน
เออแต่ว่าปลูกข้าวโพด
ครับ
หมุนให้เม็ดข้าวโพดมันลอย
มานี่ได้สามปีแม่ปลูกข้าวโพดสาม
อ๋อ
หมุนสิ
ปีแล้ว
แม่ปลูกมาแล้วสามปีแม่นบ่
เอาเอาดินครับ
จ้า
ปลูกจักไร่แม่
ปลูก
ให้เป็นข้าวโพด
รอบแรกนะมันสิบกว่าไร่อยู่
เพราะหยังเขาป้องกัน
สิบกว่าไร่เนาะ
สิบห้าไร่ค่ะ
แถวแรกมันสิว่างไกลแล้วเขาบ่หมุน
ครับ เพราะว่า
แต่รอบบางหันเนี่ยปลูกหกไร่
เพราะว่ามันบ่ได้หลอก
โอ้ปลูกหกไร่
ประมาณสามสิบเมตร
เพราะว่าสมัยก่อนนั่นผมเอาในกระโพดมาขายคนแรกของอำเภอน้ำยืนเลย
พ่อแม่
แม่นอยู่
ครับบัดที่นี่แต่ว่าแม่ก็ฮู้จักว่าร้านสบายดีช็อปเฮา
พอลงแล้วเขาแกะแกะ เดินเลยครับ
ยืนหนึ่งเรื่องข้าวโพดอยู่แล้วนะแม่เนาะ
จ้า
แกะ
บัดมื้อนี้แม่มาเอาเครื่องหยอดนำเนาะ
เอาเครื่องหยอดเอาในข้าวโพด
ครับผม แล้วก็ในข้าวโพดนำครับบัดนี้คนปลูกข้าวโพดกับปลูกมันนี่แตกต่างกันแนว
จ้า
อะไร
ใดแม่
ก็ว่าแตกอยู่เพราะว่าข้าวโพดมันได้หลายรุ่น <laughs> จ้า
โอ้ปีหนึ่งมันได้หลายเทื่อ ครับผม
กันมีน้ำหดมันก็ได้หลายเทื่อเออ
นี่แสดงแม่เอาน้ำประปาหรือว่าน้ำบาดาล
น้ำน้ำมันแกงค่อยน่ะ
แกงค่อย
ของแม่น้ำสานะ
อ๋อน้ำน้ำน้ำแกงบ่ครับ
อันนี้ภาพปิด
ค่ะ
เขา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 ทดไว้บ่